ค่ะ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีตุลในช่วงระหว่าง 1-15 มีนาคม 2568 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาละและนี่ก็คือพลังงานนะคะ Energy ชาวตุลจะเป็นอย่างไร The Hangman High Priestess Strength The Hermit และ The Tower นะคะ เอาละชาวตุลนะคะ ในช่วงนี้อาจจะ นิ่งๆ เงียบๆ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองสักหน่อยนะคะ คือว่าเหมือนกับ อยากคิด อยากทบทวน อยากพิจารณาอะไรด้วยตัวเองนะคะ ก็อาจจะเข้าสู่โหมด ความเงียบ โหมดจำศีลนะคะ หรือว่าโหมดที่ เป็น introvert สักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยความคิดพิจารณาไต่ตองนะคะ หันกลับไปถามหัวใจตัวเอง เซนส์สัญชาตญาณการหยั่งรู้ของตัวเองนะคะ ว่าทำยังไงถึงจะสามารถก้าวข้ามผ่านพ้นนะคะ ปัญหาอุปสรรคบางอย่าง หรือที่เราคิดว่าเราจะต้องจัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปให้ได้นะ แล้วก็มันก็อาจจะมีเหตุการณ์ของ Tower ขึ้นมาได้นะคะ นั่นก็คือ sudden change มันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันขึ้นได้เหมือนกันนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เราก็ไม่ได้คาดคิด นะคะ เกิดแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันไม่ทันตั้งตัวอะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่ง ก็ทำให้ชาวตุลเนี่ยนะคะ ไปสู่ถึงจุดของการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง เอาละนี่ก็คือนะคะ energy ของตุล ต่อไปนะคะเราจะไปเช็ค energy ของเขาคนนั้นกันบ้างนะว่าเป็นอย่างไรนะคะสำหรับเขาคนนั้น The Wheel โอ้เขาก็มีการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาในชีวิตเช่นกัน The Empress Knight of Swords Ten of Swords นะคะแล้วก็ Three of Wands น่าจะเป็นจุดจุดหนึ่งนะคะที่โชคชะตาชีวิตของเขาเนี่ย มันมาถึงจุดเปลี่ยนจุดที่ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะซึ่งทำให้เขาเนี่ย อาจจะต้องมีการตัดสินใจบางอย่างนะคะ เช่นการตัดสินใจของเขาเนี่ยอาจจะมาจาก การที่เลือกที่จะรักตัวเองนะคะ จึงทำให้เขาต้องจบกับความสัมพันธ์นะ หรือว่าจบกับเรื่องราวอะไรที่เป็นปัญหาคาราคาซังในชีวิตก็ได้นะคะ ปัญหาถาโถมในชีวิตของเขา นะคะ การงานการเงินความรักหรือแม้แต่เรื่องของสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาของการที่เขาจะต้องรอระยะเวลาอีกสักนิดนึงนะคะ ในการที่จะให้โชคชะตาค่อยๆเปลี่ยน แล้วก็ค่อยๆเยียวยาเข้าไปนะคะ ซึ่งเขาก็จะสามารถทำได้นะ แต่ว่ามันก็คงจะมีโมเมนต์ที่เขาจะต้องผ่านการจบนี้ไปให้ได้ก่อนนั่นเอง เขาอาจจะมี energy ของ สักแวบหนึ่งที่อยากจะตัดสินใจอย่าง เด็ดขาดแล้วก็ปุบปับฉับพลันนะคะ เต็มไปด้วยความใจร้อน เต็มไปด้วยความโกรธได้นะ เขามี energy ของความเป็นธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมแล้วก็พฤษภ เอาละนี่ก็คือ เขาคนนั้น ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูสถานการณ์และแนวโน้มกัน สถานการณ์และแนวโน้ม Knight of Cups Seven of Wands The World Judgment Hierophant Ace of Wands Five of Pentacles Justice 10 เหรียญ และ Seven of Pentacles นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรมาอย่างไรสำหรับชาวตุลนะคะ เรื่องราวนะคะสำหรับชาวตุลเนี่ยมันเรื่องราวที่เริ่มนะคะอาจจะมีความเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะหรือว่าความคาดหวังในการที่จะเป็นครอบครัวมองเห็นในอนาคตที่มันอบอุ่นมั่นคงสมบูรณ์นะคะเนี่ยมีพ่อแม่ลูกมีฐานะทรัพย์สมบัติที่จะต้องร่วมกันสร้างร่วมกันสะสมอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่ามันมาถึงจุดที่อาจจะต้องตัดสินใจนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาบางอย่างอะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องตัดสินใจนะคะบางคนเนี่ยถ้าเกี่ยวข้องกันนะคะในเรื่องของเอกสารทางกฎหมายก็จะต้องมีการดำเนินการนะคะบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายด้วย ก็มันอาจจะต้องมีการจบเพื่อที่จะเริ่มต้นวงจรใหม่ๆของชีวิตก็ได้นะคะหรือจบปัญหาคาราคาซังนะเพื่อที่จะได้เริ่มต้นชีวิตกันใหม่หรืออะไรแบบนั้นนะคะทีนี้เนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของการจบตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นการปล่อยกันไปนะเป็นการปล่อยหรือว่าเป็นอะไรที่ตัดสินใจละนะคะแต่มันก็อาจจะเต็มไปด้วยอะไรที่มันยังอาจจะตัดสินใจว่า1จะเป็นลักษณะที่ว่ายังจะให้โอกาสความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหมนะคะหรือว่าปล่อยไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่เลยเพราะว่ารู้สึกเหมือนกับว่าจะมีenergy ของการที่ใครบางคนนะคะอยากจะเข้ามามอบความรักอยากจะเข้ามางอนง้อนะคะขออภัยให้อภัยกันต่างๆนะแต่ว่ามันอาจจะคือเราเห็นในเรื่องของความผูกพันมากก็จริงนะคะในความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งนะที่นี้นะคะที่มันอาจจะทำให้ต้องมีการที่จะต้องจบลงไปนะคะหรือว่าเลือกที่จะต้องจบมันผูกพันมากๆด้วยความผูกพันมากเนี่ยก็เลยแบบเหมือนกับว่ามันมีวิธีการที่จะต้องจบก็คืออาจจะต้อง ตัดใจอะไรแบบนั้นนะคะ มันเหมือนมีการตัดใจเกิดขึ้นนะคะ หรือว่ามีการปิดกั้นเลย ไม่ติดต่อสื่อสารนะคะ หรือว่าบล็อก นะ แล้วก็ทั้งที่จิตใจก็เต็มไปด้วยความเหงาโดดเดี่ยวอ้างว้างนะ เพราะว่า มันมีการให้และการได้รับที่ไม่ค่อยเท่าเทียมกัน ปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งวิ่งไล่ตามมากเกินไป แล้วก็เกิดความรู้สึกอ้างว้างในหัวจิตหัวใจนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยความ สงสัยว่าตัวเราเองดีพอหรือเปล่า นะคะ ในที่สุดเนี่ย มันก็จะมีคนในใจอยู่หนึ่งคนนะคะ ที่แบบเหมือนกับว่า มาถามตัวเองแล้วว่ามีคนคนนี้ที่ตอบโจทย์เราทุกอย่างนะคะ มีทั้งความรักความโรแมนติกให้ นะ ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องมาดูนะคะว่าใครที่แบบตอบโจทย์เราทุกอย่างมีความรักความโรแมนติก ต่อไปนะคะ เราจะไปดูข้อความในใจจากใครคนหนึ่ง ที่เขาอยากจะบอกกับชาวตุล ว่า I just want some peace at this time และตอนนี้ฉันก็ต้องการพื้นที่แห่งความสงบ ฉันต้องการความสงบเงียบ I can't stop seeing your face แต่ฉันก็ยังคงคิดถึงเธอนะ ก็ยังหยุดที่จะดูรูปเธอไม่ได้นะคะ I feel trapped โอ้น่าจะแบบว่ามันเหตุการณ์อะไรบางอย่าง หลายๆอย่างอะที่ทำให้รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะติดปัญหาติดขัด แล้วก็ไม่สามารถจัดการอะไรได้มากด้วย ฉันอยากที่จะทำให้เรื่องราวทุกอย่างมันดีขึ้นหรือถูกต้องขึ้นในสักวันหนึ่ง และฉันก็ยังคงรักเธอเสมอนะอันนี้ก็คือนะคะ ข้อความในใจของเขาที่อยากจะบอก ต่อไปนะคะเราจะไปดูความลับที่อยู่ในใจ ของเขาคนนั้นกัน ว่ามีความลับอะไรที่ซ่อนอยู่ I wish I could share my good news with you แต่ฉันก็ยังอยากที่จะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะ หรือว่าแบ่งปันเรื่องราวดีๆ แชร์เรื่องราวดีๆ ในแต่ละวันให้เธอได้รับรู้ ฉันว่า เธอกับฉันน่ะยังแบบเหมือนกับยังไม่พร้อมอะในเรื่องของวุฒิภาวะบางอย่าง แล้วฉันก็รู้ว่าเธอเจ็บปวดเสียใจนะ ฉันยังต้องการเธออยู่ เอาจริงๆแล้วฉันยังต้องการเธอนะ และฉันก็รู้ดีว่า ฉันได้ทำอะไรลงไป ฉันรู้ดีทุกอย่างแหละ มันก็เป็นความรู้สึก แล้วก็เป็นเรื่องของ ความเข้าใจในเหตุการณ์ตรงนั้นด้วย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูเส้นทางแห่งความรัก ให้กับชาวตุล Feel safer in silence ถ้ามีใครบางคนแบบว่านิ่งเงียบหายไปก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะเขารู้สึกว่า ขออยู่นิ่งๆ ขอปลีกวิเวก ขอสันโดษนะ เพราะว่าจะรู้สึกว่ามันปลอดภัยกว่า อาจจะปลอดภัยว่าไม่ต้องมาทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่ามันรู้สึกว่ามันหายใจหายคอได้มากกว่านะ Head not heart มีบางคนใช้ตรรกะสมองมากกว่าหัวใจนำทางด้วยนะ Bad attitude และขณะที่บางคนอาจจะมีในเรื่องของ ทัศนคติเชิงลบมากเกินไปนะ มองกันในแง่ลบ นะคะ หรือว่า รู้สึกว่า คิดไปในทางลบอะไรแบบนี้นะ all tie up แล้วมันก็ทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัดสับสน มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ มีอะไรบางอย่างที่อยากจะทำ แต่ว่ามันก็ทำได้ไม่เต็มที่นะ เหมือนคนที่ถูกเชือกมัดมือมัดแขนตรงเนี้ยนะคะ เอามือไพล่หลังแล้วก็มัดแขนไว้ อยากจะทำแต่มันทำไม่ได้ สถานการณ์มันบังคับ ก็เลยรู้สึกอึดอัด แล้วก็ hidden truth มีความจริงบางอย่างซ่อนอยู่ด้วยนะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร We shall meet again แต่เราก็น่าจะได้เจอกันอีกนะ Confusion มีความสับสนวุ่นวายใจนะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีเรื่องราวที่มันค่อนข้างที่จะ คลอนแคลนนะคะ งอนแง่น มากๆอ่ะ มันเหมือนถูกกัดเซาะ ตึกที่มัน เหมือนจะถล่มลงไปนะคะ คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันอาจจะเป็นความสับสนที่เกาะกินใจมานาน พอเกาะกินใจมานานเนี่ยนะคะ แล้วมันก็เลยทำให้ทุกอย่างพังลงไป พอทุกอย่างพังลงไปมันก็จำเป็นนะคะ ที่จะต้องโอเค ปล่อยกันไปนะ แล้วก็ไปเริ่มเรื่องราวชีวิตใหม่นะคะ แต่ณที่เนี้ยเราก็ยังอยากให้เครดิตนะคะ กับคนเก่าๆบางคู่นะคะ ประมาณว่ามาเริ่มต้นเพราะ we shall meet again เราจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งด้วย a new chapter นะคะ ก็คือเหมือนกับ โอเค มาสร้าง เรื่องราวใหม่ๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือน จบกับคนเก่า แล้วก็เริ่มกับคนเก่า ตรงนี้ก็มีด้วยนะคะ นอกเหนือจากไปต่างคนต่างไปเริ่มตรงนั้น อันนี้ก็แล้วแต่ ผลลัพธ์ของแต่ละคนนะคะ ซึ่งคุณอาจจะมาดูเช็คเป็นส่วนตัวได้นะคะ และเราก็จะไปดู Angel จะมาให้คำแนะนำอะไรกับตุลบ้าง สำหรับ Angel เนี่ยเขาก็อยากจะบอกว่า You love yourself first เรียนรู้ที่จะรักในตัวเอง เห็นคุณค่าตัวเองมากๆนะ Very soon เร็วๆนี้ เรื่องราวทั้งหมดในเร็วนี้จะเกิดขึ้นแต่ว่า New Love อะรักครั้งใหม่ ยังไงมันก็ต้องมีการจบจากอะไรเก่าๆ เพื่อที่จะเริ่มใหม่อยู่ดีนะคะใครจะเริ่มใหม่กับคนใหม่ หรือใครจะเริ่มเก่า <laughs> เริ่มใหม่กับคนเก่า ลองมาเช็คดูนะอันนี้แบบเป็นไปแต่ละบุคคล แต่ว่าถ้าคุณจะอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ใครเป็นเนื้อคู่ ใครเป็นโซเมทที่แท้จริงนะ อยากได้ใครให้มาอยู่ในชีวิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะตอบรับคุณนะ Forgiving and learning แต่ต้องเรียนรู้เรื่องที่ของการให้อภัยนะคะ ให้อภัยและเรียนรู้จากข้อผิดพลาดนะ เพราะดูเหมือนที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะผิดพลาดและพังไปเยอะเหมือนกัน ทีนี้เราก็จะไปดูนะคะว่าข้อคิดคืออะไร ข้อคิดสำหรับชาวตุล Do what you have to do ในช่วงนี้ถ้าไม่รู้จะทำอะไรก็คือทำในสิ่งที่เราควรทำนะคะ แล้วก็ you get what you believe คุณจะได้ในสิ่งที่คุณเชื่อ คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณเป็นนะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของกฎแรงดึงดูด คุณสามารถที่จะ take course นะคะดึงดูดรักแท้ คอร์สดึงดูดรักแท้นะคะ การใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดใครคนนั้น ดึงดูดคนที่ใช่ ดึงดูดคนที่คุณต้องการเข้ามาสู่ชีวิตคุณด้วย All we have is now แต่ก็อย่าลืมว่าเราอยู่กับปัจจุบันนะคะ ถ้าอยากปล่อยวางได้เร็ว มีความสุขได้เร็วก็ต้องอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็เนี่ยต่อเนื่องไปเลย release attachment to the outcome นะคะ จงปล่อยวาง แล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดี Take a break from your own thoughts คิดว่าคิดมากเกินไปนะคะ ความคิดมากเกินไปตรงนี้ ขอให้ปล่อยวางเรื่องของความคิดหยุดนะคะ พักเบรกบ้างนะและนี่ก็คือเรื่องราวของชาวตุล คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัว ในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือว่าอยากจะเรียนนะคะ เรามีคอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลสำหรับใครที่ต้องการนะคะสร้างรายได้เสริมนะ หรือว่าอ่านไพ่ให้กับตัวเองก็ได้นะคะ แล้วก็คอร์สดึงดูดรักแท้นะ โดยการใช้กฎแรงดึงดูด คุณสามารถเข้าไปดูช่องนิลยา Law Attraction ก่อนก็ได้นะคะ เพื่อเรียนรู้พื้นฐานในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะ แล้วก็สมัครลงคอร์สที่จะทำให้คุณนะคะ สมหวังในเรื่องของความรัก ใช่ แล้วก็ใน channel ของ Nillaya Tarot นะคะ เราก็จะมี shop นะคะ shop นะ Shopee Affiliate นะคะ เพื่อที่จะเข้าไปเลือกซื้อสินค้าได้นะ ตอนนี้เราก็มีสินค้า เครื่องฟอกอากาศนะคะ แล้วก็แมส หน้ากากป้องกันฝุ่น PM 2.5 นั่นเอง ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้ด้วยนะคะ อย่าลืม กดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ